เฮ้ย เออาเออาก็อยู่ทีมท้ายตาราง เมื่อไหร่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงสักทีนะคะ เอ๊ะ และคำว่าทีมท้ายตารางภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ เย้ รอดตกชั้นแล้วปีนี้ Yes! สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ เอ เอฟ พี ระบุว่า China turns to naturalized players to save World Cup hopes หมายความว่าจีนหันมาให้สัญชาตินักเตะต่างชาติ เพื่อรักษาความหวังไปบอลโลกค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า underachiever จากประโยคในข่าวนี้ที่ว่า China, who have big ambitions but are perennial underachievers, ranked seventy-seventh in the world, began drafting in players born overseas in two thousand nineteen in a quick fix to reach the Qatar twenty twenty-two World Cup. หมายความว่าจีนมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในศึกฟุตบอลโลก แต่ศักยภาพยังเป็นทีมท้ายตารางมายาวนาน ที่อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก เริ่มต้นดึงตัวนักเตะต่างประเทศให้มาร่วมทีมชาติจีนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เพื่อให้จีนมีโอกาสเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ให้ได้ค่ะ คำว่า underachiever ในข่าวนี้เป็นคำนามนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าทีมท้ายตารางหรือผู้ที่เป็นรองนั่นเองนะคะ นอกจากคำว่า underachiever แล้ว ยังมีคำที่มีความหมายคล้ายกันนะคะ อย่างคำว่า underdog คำนี้เป็นคำนามนะคะ ให้ความหมายว่าผู้ที่เป็นรองค่ะ มาดูการใช้คำว่า underdog ในประโยคกันนะคะ ตัวอย่างเช่น Honey, why do we always root for underdogs? Wouldn't we have much less stress rooting for the top teams? หมายความว่าที่รัก ทำไมเราต้องเชียร์ทีมรองทุกครั้งเลยเนี่ย แล้วเราจะเครียดน้อยกว่าไหม ถ้าเอาใจเชียร์ทีมอันดับต้นๆน่ะ ยังมีคำศัพท์ที่มีความหมายคล้ายกับคำว่า underachiever อีกนะคะ นั่นคือคำว่า dark horse เป็นคำนามนะคะ ให้ความหมายว่าม้ามืด ม้านอกสายตา หรือผู้ที่ไม่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นตัวเก่งนะคะ มาดูการใช้คำว่า dark horse ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Mister Peterson was a dark horse in the election, coming from behind to beat the incumbent. หมายความว่าคุณปีเตอร์สันเป็นม้ามืดในการเลือกตั้ง ซึ่งทำคะแนนตามหลังก่อนจะเอาชนะเจ้าของตำแหน่งคนก่อนค่ะ ทีนี้เรามาดูกลุ่มคำที่ให้ความหมายตรงข้ามกับคำว่า underachiever กันบ้างนะคะ นั่นคือคำว่า achiever และคำว่า overachiever ซึ่งเป็นคำนามทั้งคู่นะคะ ให้ความหมายว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จเหนือผู้อื่นค่ะ ตัวอย่างเช่น Felipe is a brilliant researcher and has a humble attitude, never trying to project himself as an overachiever. หมายความว่าฟิลิเป้เป็นนักวิจัยที่ยอดเยี่ยมและมีนิสัยถ่อมตน ไม่เคยยกตัวเองว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จเหนือคนอื่นเลยสักครั้งค่ะ ทีนี้เรามาดูคำแสลงซึ่งหมายถึงเด็กเก่งเด็กเรียนเด็กขยันหน้าห้องกันบ้างนะคะ ประเภทที่ว่าจะต้องนั่งแถวหน้าและคอยยกมือตอบคำถามคุณครูอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า gunner จากที่พวก gunner ซึ่งแปลตรงตัวก็คือมือปืน ตาของพวกเขาจะจับจ้องมองเป้าหมายอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ มาดูการใช้คำว่า gunner ซึ่งให้ความหมายว่าเด็กเก่งหน้าห้องในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The twins are very different kinds of students. Gerald is a gunner while Jesse is a slacker. หมายความว่าฝาแฝดคู่นี้เป็นนักเรียนที่แตกต่างกันมาก เจอรัลเป็นเด็กเก่งแถวหน้าของห้อง ส่วนเจสซี่เป็นเด็กขี้เกียจหน่อยค่ะ
Oh no!
ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากรอส พโร นักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ผันตัวมาเป็นนักการเมือง ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Life is never more fun than when you're the underdog competing against the giants. หมายความว่าชีวิตคงขาดสีสันทำไมได้ลองเป็นไก่ร้องบอลชนกับยักษ์ใหญ่ดูสักตั้งค่ะ
Wow.
เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ